สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดใจสาวถูก 60 ล้าน เปิดใจสาวถูกหวย 60 ล้าน เผยที่มาเลข 32 ให้โชค ตรงทั้งอายุ เบอร์มือถือ ทะเบียนรถ เมื่อเวลา 20 นาฬิกาวันที่ 1 กันยายน 65 ผู้สื่อข่าวรายงาน กรณีโซเชียลแชร์ภาพหญิงสาวรายหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น โชคดีถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 10 ใบ จึงติดต่อสอบถามไปยังผู้โชคดีรายนี้ ทราบชื่อนางสาวชนิษฐา อายุ 32 ปี ชาวตำบลโนนทอง อำเภอหนองเรือ ขอนแก่น นางสาวชนิษฐากล่าวว่า ตนเองใช้เบอร์โทรศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเลข 2232 มานาน ก่อนวันหวยออกฝันว่าพี่ชายขับรถตกน้ำ รถยนต์คันที่พี่ชายขับตกน้ำก็ทะเบียน 2232 ต่อมา 31 สิงหาคม 65 ทำพิธีบวงสรวงเปิดร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ก็เห็นเลข 32 ปรากฏอยู่บนผิวของส้มโอ เลขที่พบบนผิวส้มโอ และเลขทะเบียนรถรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ตรงกันเช่นนี้ ตนจึงตัดสินใจลองเสี่ยงโชคด้วยการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยติดต่อซื้อจากเพจที่ขายสลาก ทราบจากทางเพจว่ามีเลขที่ลงท้ายด้วย 2 และ 3 อยู่จำนวน 50 ใบ ตัดสินใจเหมาหมด กระทั่งเวลาสลากออกรางวัล จึงนำสลากตรวจ พบว่าถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 10 ใบ หมายเลข 928332 งวดที่ 33 ชุดที่ 16 ถึง 25 รวม 10 ใบ เป็นเงิน 60 ล้านบาท จึงนำสลากที่ถูกรางวัลไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ก่อนที่จะทำการขึ้นเงินรางวัลตามขั้นตอนต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ